ในช่วงตามล่าหาอร่อยในสัปดาห์นี้ค่ะเชฟอยู่ไหนคะเนี่ย
ถนนกัลปพฤกษ์ฝั่งธนบุรีครับ
อ๋อ
ดูร้านนี้แล้วน่าจะคิดว่าเฮ้ย modern ทันสมัยขนาดนี้นี่แต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วในในเบื้องหลังมีประวัตินานมากถึง สี่สิบ กับ ห้าสิบ ปีแล้ว มันจะมีอะไรที่มันพิเศษที่สามารถทำได้ที่นี่เท่านั้น
ค่ะ
เราไปเฉลยกันสิครับ
ไปดูเลย
ไป
การเดินทางมาร้านซ้งโภชนานะคะ เราจะเริ่มต้นจากถนนกัลปพฤกษ์ค่ะ คุณผู้ชมต้องมุ่งตรงไปนะคะ ทางถนนกาญจนาภิเษก อยู่ถึงก่อนสะพานข้ามแยกกำนันแม้นค่ะ ร้านซ้งโภชนาอยู่ทางซ้ายมือ ร้านใหญ่โตหามได้ไม่ยากเลยค่ะ
อ้าวเข้ามาที่ร้านสง
อืม ใช่ซ้งโภชนาค่ะ
ใช่ไหมอันนี้อยู่กับเจ้าของร้านคุณป๊อปอยู่นะครับ
อ่า ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค
ครับ
อื่
ะ
มมาได้ยินว่าร้านเรานี่คือตั้งแต่เราเป็น generation รุ่นที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คือต้นตำรับแบบนี้ก็คือที่อยู่ที่ไหนก่อนนะครับ
อ่าอยู่ที่ถนนเจริญนครนะครับสาขาแรกสาขาที่สองก็อยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์แห่งนี้ครับ
ดังนั้นร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
อ่าประมาณเข้าสู่ปีที่แปดแล้วครับ
โอเคไหนๆอยู่กับคุณป๊อปแล้วไหนๆคุณป๊อปอะไรก็ไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่อยากจะดูเมนูแล้วล่ะให้คุณป๊อปจัดเลย
อืมให้เจ้าของร้านสั่งเลย
ครับเรามีอาหารจำนวนมากครับเข้ามาเลยครับเชิญครับ
โอ้โหเตรียมไว้แล้ว
อืม
เตรียมไว้
แห
เตรียมไว้แล้ว
แล้วครับ
เชิญเลยค่ะว้าว
ม service อันนี้โอเคมากเลย โอ้โหน้องจากอีสานน้องจากภาคเหนือโอเคแหม
ครับเชิญมาเลยครับ อ่ามาเรื่อยๆเลยครับ
service ออกมาอย่างนี้นี่ เฮ้ยไอ้นี่แหละ ผมว่าไอ้นี่
โอ
ได้ยินว่าที่นี่เนี่ย
้
ครับ
ก็จะมีบางอย่างที่มีแต่
ว้าว
ทั้งประเทศไทยมีแต่ที่นี่นี่ประดิษฐ์แล้วก็ขายอยู่
ครับผมเป็นรายการแนะนำครับผม
โอ้เป็นรายการ
ครับขายดี
อืม
แนะนำเลย
ครับ
ใช่ป่ะ
อันนี้แห่จอครับ
แฮจอ
ครับ
เฮ้ยแฮจอนี่ presentation ดูดีเนาะ
ครับผมโทษนะครับ
แล้ว
อันนี้ปลาเก๋าต้มเผือกนะครับ
ปลาเก๋าต้มเผือก
โอ้
ครับ
โอเค
โอ้โห
หอยจ้อนี่ก็กินกับซอสเผ็ดศรีราชา
เพียบเลย
ครับผม
แฮกึ่นอย่างนี้ก็คือบ๊วยหวาน
บ๊วยหวานนะครับ
อืม
ครับผม
โอเค เดี๋ยว
เรือ
เชฟก็จะเอาวาซาบิซอสมาเจมด้วย
ครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะเชฟ
ครับ
ยังไม่หมด
เราเออใช่ค่ะยังเชิญค่ะ
อุ้ย แล้ว แล้วอะไร
นี่
ก็วาซาบิมายองเนสด้วย
โอ้โหยังไม่หมดอีก ตรงไหนดี
ไอ้มาเพิ่มเปิดอีกโต๊ะหนึ่งเลย ที่นี่เราเปิดทุกวัน
อืม
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบห้าวันเลย
ครับก็จะจะมีหยุดประมาณช่วงกินเจครับ
<laughs>
อ๋อช่วง
ค่ะ
ครับ
กินเจ
ครับผมหยุดแค่สี่วันนะครับ
โอเคโอเค โอเค
อืม เราจะเริ่มจากไหนก่อนดีคะ
เดี๋ยว ท่านผู้ชมสำหรับเชฟนะ ไม่เคยเห็นเคยได้ได้ยิน ปูผัดผักบุ้งเลยอะ
อืม
แต่ว่าไอ้นี่เป็น legend เก่าเลยใช่ไหมอันนี้คือเป็นต้นตำรับของร้านของเราเลย
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นี่แค่ไอ้นี่ต้องไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ครับอันนี้ปลากระพงผัดพริกเขียวนะครับ
ผัดพริกเขียว
ครับผม
โอเค
รสชาติจัดจ้าน
อันนี้ไอเดียของปูเนี่ยสนใจปูก่อนนะ
อืม ค่ะ
ปูอย่างนี้นี่คือมาจากไหน คือไอเดียนี่มาจากไหน
ไอเดียมาจากคุณพ่อครับคุณพ่อเป็นคนคิด
คุณพ่อเป็นเชฟเลย
ในเรื่อง ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมีไอเดียที่มันจะเอาปูมาผัดกับผักบุ้งอะ